สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Have a Good Trip เหมือนเดิมกับผมนะครับนายเบสและคุณแจงนะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปบนด่านฟ้าครับ เราจะไปเที่ยวบายันทรีกันนะครับ ชั้นบนไปกินดินเนอร์กัน เดี๋ยววันนี้เราไปดูบรรยากาศกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ให้ภาพเล่าเรื่องกันไปเลย วันที่เราไปเป็นวันที่เพิ่งจะกรุงเทพปลดล็อกให้คนออกจากบ้านได้นะฮะโควิดเดือนพฤษภาคม คุณแจงก็เลยนัดกันนะครับว่าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ก็เลยได้จองที่โรงแรมชั้นบนครับบายันทรีครับไปชมบรรยากาศด่านฟ้าเมืองกรุงเทพนะครับ สวยงามจริงๆฮะพร้อมกับอาหารชุดที่เซ็ตทางโรงแรมได้จัดมาครับ กรุงเทพถือว่าเป็นเมืองมหานครที่มีตึกราบ้านช่องสวยงามสูงใหญ่เหมือนกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศดีจริง ๆ โรงแรมบายันทรีตั้งอยู่ตรงบริเวณใจกลางถนนสีลมเลยนะครับ ถือว่าเป็นใจกลางกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะฮะ ที่บริเวณที่ท่านคุณผู้ชมมองอยู่เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเป็นพื้นที่บ้านนะครับ เป็นท้องไร่ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อร้อยปีนะ จากที่ผมดูในข้อมูลนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ไกลจากทางเขตพระนครนะครับ ผ่านมาความเจริญมากขึ้น ประชากรเยอะขึ้นนะครับ ก็ทำให้เมืองเนี่ยขยาย นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งติด เราจะมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศกันดีกว่าครับ จะมีออเดิร์ฟครับ เป็นไอศครีมสตรอเบอรี่นะฮะ หวานอร่อย แล้วก็เป็นสปาเกตตี้ผัดเห็ดฝรั่งเศสครับ มีชีสด้วย ตามด้วยเนื้อสันในย่างครับ เป็นชุดที่ทางโรงแรมได้จัดมาให้เราได้ทานกันในค่ำคืนนี้ พร้อมบรรยากาศที่สวยงาม พื้นที่อีกฝั่งก็จะเป็นฝั่งด้านตะวันตกนะครับ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมากครับ ในยามค่ำคืนของกรุงเทพโชคดีครับที่วันนั้นเราไปแล้วไม่เจอฝน เพราะว่าช่วงต้นพฤษภาถึงมิยอเนี่ยมิถุนาเนี่ยยังมีฝนอยู่ครับ นี่ผมซูมให้เห็นเลยครับว่าตรงนั้นเป็น
พื้นที่ที่มีความสวยงามในยามค่ำคืนมากครับ เราจะซูมให้เห็นว่าฝั่งนู้นนะครับจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ หรือมองไกลๆก็อาจจะเป็นริมแม่น้ำเลยเห็นไหมครับ ธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ใกล้กับสะพานพระรามเก้านั่นเองครับ สวยครับ ในยามค่ำคืนที่เห็นแสงไฟในกรุงเทพชัดที่สุดฮะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คุ้มค่าที่สุดในการมาพักผ่อนครับ ช่วงท้ายเราก็มาปิดด้วยของหวานเป็นไอศครีมนะครับ เป็น signature ของทางโรงแรม ซึ่งผมจำเมนูไม่ได้แล้ว แต่รู้สึกว่าอร่อยมากครับ เป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีกล้วยเคลือบ คุ้มค่าครับ ได้ทานอาหารอร่อยพร้อมวิว แล้วก็คนที่รู้ใจ ถือว่าทริปนี้ต้องขอบคุณมาดามแจงมากๆครับ ครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่โรงแรมบายันทรีชั้นดาดฟ้า ช่วงนี้ราคาพิเศษอย่าลืมครับ ต้องมา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ